Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอ้ย น้ำเย็นมากเย็นจริงๆอ่ะ
เย็น
โอ้ยได้เล่นน้ำแล้ว
ไม่ได้เล่นมาหลายทริปแล้วเนาะ
น้ำมันไม่ใสไงมันเพิ่งใส จ๊ะเอ๋ มาเล่นน้ำกันไหมจ๊ะ นี่ ตรงนี้ละ
<laughs>
อุ้ยน้ำเย็นอ่ะ
เย็นมาก
เอ้ยจะขึ้นยังไงช่วยด้วยหน่อยสิ
ก็เป็นน้ำเขื่อนนะมันก็จะมีน้ำทั้งปีก็ดีตรงนี้แหละที่เนี่ย โอ้ยลมเย็นอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 นะคะ ตอนนี้ออฟอยู่ที่ จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ที่ตำบลสาริกานั่นเอง ที่ตรงนี้เรียกว่าบ้านคุณยายแค้มปิ้งนะคะ ระยะทางจากกรุงเทพมาก็ 90 กิโลเมตรนะคะ ไม่ไกลทางดีมาตลอดนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังของออฟเป็นสนามหญ้ากับกอไผ่ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์นะคะ เป็นโซนเปิดใหม่ เรียกโซนเปิดใหม่นะ เพราะว่าแต่ก่อนโซนนี้ยังไม่มีเขาเพิ่งปูหญ้าและหญ้าก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
เขาให้กลางหรือยัง
ให้กางได้แล้ว
อืม
มันลงไปได้จนถึงหน้าริมน้ำเลย
อื
นะคะ ด้านล่างเนาะเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวตอนไปริมน้ำเดี๋ยวออฟจะแพนไปให้ดูนะคะ
ม
ทางที่เพื่อนเห็นเนี่ยก็รถกำลังลงมา เป็นทางที่ลงมา
อืม
เมื่อเพื่อนขับเข้ามาที่บ้านสวนคุณยายเนี่ย จะเจอร้านค้าก่อนเป็นร้านค้าของที่นี่นะคะ เป็นร้านขายของชำนะคะ จะอยู่ด้านบนแล้วเราก็ขับลงมาด้านล่างแบบนี้
ทางก็แคบนิดนึง
ใช่สวนไม่ได้เนาะ สวนได้ไหม
ไม่ได้
สวนไม่ได้เนาะระยะทางตรงนี้
ไม่ได้ อาจจะได้ก็คือแต่ว่าคันหนึ่งต้องเป็นรถยนต์อีกคันต้องเป็นจักรยาน อย่างเงี้ยสบาย
<laughs> โอเค งั้นเราไปดูลานจอดรถกับห้องน้ำกันปะ
ยังไม่มีใครใช้ใช่ไหม
ฝั่งเนี้ยใช้ได้หมดแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ นะ
อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเค
อันนี้เสร็จแล้ว
นะคะ ห้องน้ำของเขาจะเป็นแบบชักโครก ข้างใน
โอ้โหไฟกระพริบ
มีกระดาษทิชชู่ น้องมีกระดาษทิชชู่ ที่แขวนผ้า
<laughs> ว้าวเหมือนห้างเลย
มียาสระผม มีสบู่ เป็นฝักบัวให้ เป็นเหมือนกันทุกห้อง
อ๋อ
เป็นเหมือนกันทุกห้องนะคะ อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าจะเป็น ที่ล้างหน้าแปรงฟัน ไม่ใช่ที่ล้างภาชนะนะ เป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ฝั่งที่ออฟพามาดูเนี่ยเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ
จับมาก
จะมีกระดาษทิชชู่ชำระด้านนอกไว้ให้ แต่จริงๆในห้องน้ำของเขาก็มีอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่
แจ่ม
เหมือนกับห้องน้ำใหม่แหละ ก็จะมียาสระผมสบู่ให้เหมือนเดิม มีกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำให้ด้วย
อืม
สะอาดมาก
สไตล์เดียวกันห้องน้ำดีห้องน้ำดีมาก
สำหรับกฎระเบียบของการเข้าพัก บ้านคุณยายนะคะ ก็คือ 1 ห้ามส่งเสียงดังหลังเวลา 4 ทุ่มนะคะ ถ้าเขาไปเตือนแล้วไม่ฟังเขาจะเชิญออก นะคะ แล้วก็ ถ้าเข้ามาพักเนี่ยห้ามเข้าหลัง 2ทุ่ม
สองทุ่ม
นะคะ limit คือได้เต็มที่2ทุ่มนะรักษาความสะอาดนะคะเก็บขยะทุกชนิดในจุดที่เขาให้ทิ้งนะคะแล้วก็จะไม่ทิ้งถ่านพวกเศษอาหารลงในสนามหญ้าของเขานะคะที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าหรือแม้กระทั่งวันธรรมดาหรือวันใดๆก็ตามถ้าสมมติคุณ walk in เข้ามาแล้วมีสัตว์เลี้ยงเขาให้กลับนะคะไม่อนุโลมเลยถาม
อืม
เจ้าของแล้วนะคะเมื่อเราผ่านจากที่ลานจอดรถมานะคะเพื่อเห็นลานตรงขวามือเอาไม้อันนี้เป็นลานที่2ลานแรกก็คือลานกอไผ่
เขามีเชือกกั้นไง
อันนี้ลานที่2ลานที่2เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูเพราะว่ามันติดกับทางลงเล่นน้ำตรงออฟยืนเนี่ยเป็นลานที่ 3 นะคะลานที่3รถที่เป็นเต็นท์หลังคาก็
ลงเล่นน้ำได้ไหม
ขับเข้ามาจอดด้านในได้นะคะ
อย่างนี้
อย่างนี้ ที่นี่นะคะเขาคิดค่าบริการนะคะถ้าเป็นวันเสาร์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์คนละ250 บาทต่อคนต่อคืนมีอาหารเช้าให้กาแฟโอวัลตินปาท่องโก๋ข้าวเหนียวไก่ทอด นะคะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนละ200 บาทต่อคนต่อคืนมีอาหารเช้าให้แต่ไม่มีข้าวเหนียวไก่ทอด มีแค่โอวัลติน กาแฟปาท่องโก๋ถ้าเป็น200 นะคะ
มีแต่ข้าวเหนียวไก่ทอดตลอดเลยเหรอ
เสร็จแล้วนะคะเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีฟรี
อืม
นะคะก็ ต้องมีสายพ่วงมา
สูงมากเลย <laughs> ผัก
ลานละ 2เสาก็จะเป็นอย่างนี้ไว้2ฝั่ง
สูงมากเลยผัก
นะคะ แต่ที่นี่ถ้าใครจะใช้เตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้านะคะเขาคิดเพิ่ม100 บาท
อื
ต่อเครื่อง
ม
นะต่อเครื่องถ้าจะใช้แอร์เคลื่อนที่200 บาทต่อเครื่อง
อืม วันนี้เต็นท์เยอะ วันนี้วันอะไร
วันนี้มันเสาร์ไง
อืมโอ้ยเหลือง
นี่ ยาวได้ไปถึงนู่นแหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นลานทำมาใหม่นะเพราะว่าลานเก่ามันมีแค่ตรงกลางก็เพิ่งปูหญ้าเสร็จ นะคะอ่ะมาดูทางด้านขวามือของออฟ นี่ที่เห็นเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะตรงนี้ตอนเช้าเขาจะวางอาหารเช้าไว้ให้
อืม
สามารถนั่งทานที่นี่ได้หรือตักไปทานที่เต็นท์ก็ได้นะคะเขาจะมีกาแฟอะไรวางให้ตรงนี้ปาท่องโก๋ข้าวเหนียวไก่ทอดให้ตรงนี้แหละตอนเช้าก็มาได้ตรงนี้
อืม
เนาะ อันที่เพื่อนเห็นเนี่ยเคชัวนี้คือเต็นท์ให้เช่าที่นี่ นะคะเต็นท์ให้เช่าที่นี่ หลังละ300 บาทพร้อมชุดที่นอนนอนได้2คน นะคะแต่ถ้าใครจะเช่าแค่ชุดที่นอนไม่เอาเต็นท์คือ100 บาทมีพัดลมให้เช่า50มีเตาปิ้งย่างพร้อมถ่าน100นะคะ
อืม คือเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องอยู่ตรงที่ไหนใช่ไหมก็คือเราอยากได้ตรงไหนเขาก็จะไปกางให้ตรงนั้น
ใช่เขาก็จะยกไปกลางให้เราแล้วเขาก็จะเก็บให้ใช่แล้วแต่เราเลือกเลยแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ
อันนั้นก็หลังหนึ่ง นั่นก็หลังหนึ่ง ร้านโซนเมื่อกี้ก็มีสองหลัง สองหลัง
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อ่ะ
อ๋อครับผม
จ้า เขาจะมี เสื้อชูชีพแขวนไว้แบบนี้นะคะเขาไม่ได้เขียนว่าให้เช่าแต่เขาบอกว่าเป็นค่าบำรุงรักษาก็คือ20 บาทนะคะนำไปใส่ลงเล่นน้ำแต่ว่าห่วงยางนี้ให้เช่า
อืม อืม
นะคะ 40 บาท นี่ป้ายเขามีแต่ก่อน50เดี๋ยวนี้เขาคิด40 เสือ50 พัดลม50เตาปิ้งย่าง100ทุกอย่างมีมัดจำนะคะทุกอย่างมีมัดจำ
อืม อ๋อ ติดต่อเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเดินเองนะคะ ตรงนี้เป็น
นี่จุดไฮไลท์ <laughs>
ทางลงไปให้เล่นน้ำนะคะเด็กผู้ใหญ่เล่นได้หมดนะคะก็จะ
อืม
มีเบาะโฟมให้ นี่
อืม
หรือ เขาเรียกอะไรอ่ะทำแพหรือเปล่า
อ่า
แพ แพขึ้นไปนั่งเอาไว้โดดลงไปอย่างเงี้ยแต่
ซึ่ง
ตรงกลางอ่ะลึก
อืม
ตรงขอบๆเนี่ยไม่ลึกแต่ว่า ถ้าโดดข้ามไปอีกฝั่งตรงกลางนั่นอ่ะลึกต้องมีเสื้อชูชีพ
ซึ่งเดี๋ยวออฟฟี่จะมาเล่นเนี่ยแหละ
ที่ออฟรีวิวเร็วแดดจะจัดอย่างนี้เพราะออฟจะเล่นน้ำไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยรีบรีวิวหน่อย
<laughs> อ่า อร่อยใหญ่ตรงนี้
มันจะไหลลงไปไหมล่ะ
มันจะไหลได้ยังไง
<laughs>
นี่ริมน้ำเลย
ได้ค่ะ ทางนู้น จะเหมือนน้ำแก่งไหม มันจะมีโขดหินน่ะไหลลงมาแต่ว่า
อืม ไกลไปไม่ได้หรอก
มันไกลอ่ะมันไกลมันคงไม่ได้เล่นแต่ก็เล่นแถวนี้แหละ
ก็คงได้เล่นแถวนี้แหละ
โอเคนะคะสำหรับลาน กางเต็นท์บ้านคุณยายแค้มปิ้งนะคะก็หมดแล้วนะคะทั้ง3โซนที่ออฟพาไปดูนะคะเดี๋ยวยังไงตอนนี้ออฟขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะมันร้อนร้อนจริงๆนะคะแล้วเจอกันกับครัวลั่นแคมป์เย็นนี้นะคะบาย
อืม โอ้ตัวใหญ่จังเลย
โลละ280เอง
เหรอ
เที่ยวที่แล้วมาซื้อ300เที่ยวนี้เหลือ 280ใช่ดูดิ
เจ้าเดิมใช่ไหม อ๋อ อือหือ ไอสมัครเป็น member อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้สมัครแถมนะแม่ค้านะเห็นหน้าเรานะควักข้างล่างขึ้นมาให้อีก ออฟฟี่ ลืมแป้งโกกิงเดียวไม่พอนะลืมต้นหอมอีก
โคตรหนักเลยครับ
<laughs> มันร้อนอ่ะ
เกี่ยวไหม
ตลาดเกี่ยว เอาละเด้อทีนี้ลมจะไปทางไหนอะทีเนี้ย
โอ้ย
แล้ว ล่าสุดที่ภูทับเบิกนี่จำได้อีก
ที่เราไปหนีกันนี่กันนะ
หนีพายุ พายุกระหน่ำครับ
มีเกลือมีพริกขาดหอม
นอนในรถ ผงนัว
ผงนัว
ตาลงไปหน่อยความกลมกล่อม
ตกโตตกโตอยู่นะ
เอ้าเหรอไม่เห็นได้ยินเลย
<laughs> พลาดแล้วพลาดของดีเสร็จแล้ว
จ้ะ
เสร็จแล้วหนึ่งเมนู วันนี้ถือว่าเบาๆหน่อยเนาะ2 เมนู
จ้ะ
<laughs>
เอาละ
โอ้ย โอ้ย เต็มๆเลยพี่น้อง นี่จ้าไข่เยี่ยวม้าเอาไปทอดก่อน นะเดี๋ยวก็
นี่มาดูในกระทะนี่
ผัดหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับมาราด โอ้ เยี่ยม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  เราจะอ้วนไปด้วยกัน โอ้จริงๆไม่ต้องมีไข่เยี่ยวม้าก็ได้นะเนี่ย
<laughs>
ราดลงไป โอ้ วันนี้ทำน้อยครับเหลือแค่5ท่าน
ตายเอ้ย
เยอะจริงๆนะใครไม่มาเป็นผมไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ย นี่จ้าเสร็จแล้ว มากินกัน
ถึงสวนมีกินกันบักใจกับมาล่ะ
<laughs> โอ้ยไปเลือกตั้งกันเลยดิเดี๋ยวก็กลับมาอีกใช่ไหม
ใช่ เจอกันอีกสงกรานต์นั่นแหละ
<laughs> มาจ้าวันนี้
ไอ้ค่ำไอ้ค่ำกันมา
รวมตัวกัน ดีกันเพื่อน ไม่ทิ้งกันดีแล้ว โอ้ยข้าว
โอ้บักทั่วกับมา จำบักทั่วเลยบอกเขาใต้
ชื่ออะไรนะ
ทั่ว
ทัว
เขาเรียกมันบักเขาซ่า อีกคนหนึ่งที่เลี้ยงควายกับบักวัด
โอ้กินกับอะไรเนาะเนี่ย
<laughs> มันเหลือเมื่อวานก็เลย <laughs> ดีกว่าเราจะเอาทิ้งไง ใช่ไหมตีมันมีสาระแหน่ด้วยนะนี่นะ <laughs> จะไม่เอามา มาเลยจ้ะมากินข้าวน้ำกะ สองคน อลังการงานสร้าง นานมากเลยไม่ได้ทำผัดกะเพรา
<laughs> เมนูพื้นพื้น
แตงกวาของเมีย
เมนูพื้นพื้นแต่กินได้ตลอด
ก็ จริงๆต้าเขาเป็นคนชอบนะคะผัดกะเพรายิ่งเป็นกะเพราหมูกรอบเขายิ่งชอบ อ๊อฟไม่ค่อยทำ
วันนี้ก็คือกุ้ง
คั่วพริกเกลือมันเคยทำแล้วแต่เที่ยวนี้มันไม่มีแป้งโกกิ
กับต้นหอม
ต้นหอม
โรย
จ้ะ
นะ อันดับสองก็คือ
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า
<laughs>
นี่ไข่เยี่ยวม้าอยู่นี่
อืม
นี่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 จ้ะ น้ำบอกเลยว่าเล่นสนุกมาก เย็นแล้วก็
น้ำเย็น
มันไม่ได้ว่าลึกมากนะมันก็เท่าคออ่ะมันแบบว่ามันได้ว่ายมันได้เล่น จะเย็นสบายมากเลย
ริมมันจะตื้นเด็กๆก็เล่นกันสนุกเลย
อันแนะนำผู้ปกครองก็ต้องอยู่ด้วยนะคะ
<laughs> เด็กเยอะวันนี้สนุกสนาน เล่นกันไม่เหนื่อยเลย
อันนี้บอกว่าวันนี้ทำไมเพลียๆไม่ได้ออกกำลังกายนานมาว่ายน้ำ
แดดด้วยครับยอมรับเลยกลางวันนี่โอ้โห
ร้อนจริงๆ
อืม หน้าร้อนนะเราก็ไม่ได้ว่าบ่นอะไรหรอก
อ๊อฟคนหนึ่งนะเป็นคนที่เวลามากางเต็นท์แล้วถ้าได้กางเต็นท์แล้วจะไม่ชอบออกไปไหน มาสองทริปนี่แหละที่อยู่ไม่ได้เลยต้องขับรถออกข้างนอกมันร้อน ร้อนจริงๆ
กุ้ง ได้ทั้งเปลือกเลย
แกะออก
ได้แคลเซียม
มันเป็นตัวใหญ่มันหนามันแข็งหนู <laughs> อันนี้นะ ต้องกุ้งก็ต้องแกะให้ปูก็ต้องแกะให้อะ ยังไงก็กินแบบอะไรก็ไม่รู้
เออปูก็คงกินทั้งเปลือกอะเนาะ
<laughs> ไม่กินนะเนี่ยยอมไม่กิน ดูโลละ280
อืมยังหดไปหน่อยนึง งงอีตรงผักแอมนั่นแหละ
แต่ก็กินใช่ไหมล่ะ โอเคไหม
คนเยอะนะแต่ไม่เสียงดังเลย
น่ารักเนาะ
ดีจังเลย แบบเราโชคดี
<laughs>
บอก
นานๆน้องอ๊อฟจะเจอทีหนึ่ง
ก็ไม่รู้เขา
ไม่ค่อย เจอเนาะเราอะ
เคร่งครัดแค่ไหนเนาะ
แต่เขาว่าเขาเคร่งนะคะที่นี่
เพราะ ถ้าเคร่งหน่อยก็ดีเพราะถือว่า ลานกางเต็นท์คุณราคา ค่อนข้างสูง
ควบคุมได้ก็โอเค
แต่ยอมรับเรื่องห้องน้ำ
ห้องน้ำดีมาก
แม้จะไม่มีน้ำอุ่นนะ
ห้องน้ำดี
อากาศนี้อาบน้ำอุ่นก็บ้าแล้ว
น้ำไหลแรงนะคะข้างในสะอาด
คนที่กลัวร้อนลงน้ำเลยครับ น้ำเล่นได้มันมาก
ส่วนห้องน้ำไม่มีตุ๊กแกแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาทำความสะอาดเขาดูแลดีเขาเช็คให้ตลอดนะคะแล้วก็
เขาคอยจับกินตลอด
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <coughs> เช้าวันนี้น้ำค้างจะเยอะไหมนะคะถามว่าตอนนี้มีลมไหมไม่มีนะไม่มีแต่ก็ไม่ได้ว่าร้อนมากนะคะไม่ได้ร้อนมาก แต่ยังไงก็แนะนำให้มีพัดลมถ้าคนมาในช่วงนี้โอเคยังไงเราเจอกันตอนเช้ากับเมนูเช้าของที่นี่นะคะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ทำอาหารนะ
<laughs>
<laughs> กาแฟก็มีใช่ปะ
กาแฟโอวัลติน ทุกอย่างปาตั้งโก
รู้งี้ตอนบ่ายนั่งกินกาแฟดีกว่า
ส่วน ข้าวเหนียวไก่ทอดเขาก็จะเอาให้มาเต็นท์ มา2คนก็2ชุด
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
อันนี้จะเป็น การน้ำร้อน
อืม
อันนี้เป็นน้ำดื่มน้ำเย็น นะคะ ก็จะมี แก้วให้สำหรับ กาแฟโอวัลติน
ใส่ปลาตั้งโกด้วยนะคะ
อันนี้ นะคะ แล้วก็ปาตังโก
แก้วใส่ให้ใส่ปลาตั้งโกนะคะ
<laughs>
อันนี้แก้วใส่ให้ใส่
ค่ะใส่นี้ค่ะค่ะ
ปาตังโก
อ๋อแทนจาน
ถ้า อันนี้ก็คือกาแฟ
แทนจาก
โอวัลติน
โอวัลตินนะคะ
นะคะ
ปลาตั้งโกร้อนๆค่ะ
ก็ นี่ตามนี้นะคะ ส่วนข้าวเหนียวไก่ทอดเดี๋ยวเขาจะไปให้ที่เต็นท์
สักพักอะค่ะ
นะคะ
บางทีก็มาที่นี่แหละค่ะคุณ
เหรอบางทีก็มาที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะที่นี่
อ๋อ
มีบินมาก็แลกไปเลย
อ๋อบิน
อ๋อก็มารับอ๋อ
คือตอนกลางคืนที่
มารับที่นี่ค่ะ
จะนั่งทานที่นี่จะกลับเต็นท์ก็แล้วแต่
ค่ะทานที่นี่ใครจะไปทานที่เต็นท์ก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ที่นี่ก็นั่งทานได้ค่ะ
ก็เพราะว่าคือตอนกลางคืนที่เขามาเก็บตังค์จากที่เราจ่ายมัดจำไปแล้วเหลือเท่าไหร่เขามาเก็บแล้วเขาก็จะให้บิลเราไว้นะคะ ก็เก็บบิลนั้นไว้เพื่อมาแลกเอาอาหารเช้าเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดตอนเช้านะคะ
อืม เออนั่งนี่ก็สบาย
สักพักเข้ามา
โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่เต็นท์นะ เดี๋ยวออฟจะเล่า บรรยากาศของเมื่อคืนกับอากาศตอนเช้าให้ฟังนะคะ ตอนนี้กาแฟก่อนนะ กินไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็นี่นะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ เอาใบเสร็จที่เขาให้ที่เขามาเก็บตังค์ตอนคืนเขาจะให้ใบเสร็จมานะคะ เอาไปแลกตอนเช้านะคะ ก็เขาให้ดูตามใบเสร็จเลยนะคะ ก็คือจ่ายกี่คนนะคะเขาก็ให้มานะคะ ตามกล่องตามคนเนาะ ก็จะเป็น น่องบน
เขาเรียกว่า
ปีกบ
ปีกบน
นทอดประมาณ4ชิ้นนะคะ แล้วข้าวเหนียว1ห่อแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ให้นะคะ ส่วน
เยอะอยู่เยอะ
โอวัลตินกาแฟปาตังโกก็ไปชงแล้วก็ ปาตังโกก็เขาก็จะมีถ้วยใส่อย่างนี้ให้มาใส่มานะคะ ก็ใส่มาทานได้เลย นะคะ
ไม่จำกัดก็ใครอยากจะทานเท่าไหร่ก็
ไม่จำกัด นะคะก็คือถ้า
หยิบมา
ดื่มแล้วหรือว่าทานแล้วไม่พอปาตังโกอะไรก็ไปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะนั่งทานทางด้านบนเลยที่ออฟพารีวิวดูเมื่อวานก็ได้นะคะ นั่งมองน้ำไปที่ระเบียงนะคะ หรือเอามาทานที่เต็นท์ก็ได้ นะคะ สำหรับที่นี่เขามีกิจกรรมด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าใครจะมาเป็นกลุ่มเป็นอะไรแล้วก็จะทำกิจกรรมนะคะเขาจะโทรไปให้แล้วก็จะมารับเอาที่นี่นะคะล่องแก่งนะคะล่องแก่งเรือยางนะคะลำละ 1,500 บาทนะคะ ขับรถ ATV คันละ 400 บาทนะคะ ขับรถโกคาร์ทคันละ 350 นะคะ แล้วก็มียิงปืนมีเพนบอลด้วยนะคะ ก็ตกคนละ 350 บาทนะคะ ใครที่อยากมาทำกิจกรรมมาที่นี่ครบหมดทุกอย่างนะคะ
อืม
ตอนกลางคืนที่เพื่อนเห็นไฟมันระยงระยางเนี่ยตอนหัวค่ำน่ะเขาจะเปิดให้สว่างเลยนะคะ แต่ถึงเวลา 4 ทุ่มเขาจะดับหมดเลยนะคะ เหมือนกับเตือนให้รู้ว่า ต้องงดเสียงแล้ว
ดึกแล้ว อืม
นะคะ แต่ว่าก็ใครจะนั่งคุยกันอยู่ในเต็นท์อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ให้เสียงดังนะคะ
แต่เมื่อคืนเงียบนะ
เงียบเงียบมาก
อืม
น่ารักเนาะ คนที่เขากางเต็นท์จริงๆเขาก็รู้แหละ
โชคดีอีกแล้ว บอกไว้นิดนึงว่าแสงสว่างอาจจะมืดนิดนึง
อ๋อทางกอไผ่กลางคืนน่ะเขาจะมีไฟที่กอไผ่ให้แค่นั้นนะคะมันก็จะไม่ได้สว่างมากนะคะ
อืมนิดหน่อย เขาจะไม่ได้
มันไม่จะไม่มีไฟด้านบนแบบนี้ แต่ว่าถ้าลานตรงเนี้ย
มืดนิดนึง
ลานตรงที่ออฟอยู่ลานตรงกลางเลยเนี่ยจะสว่างสำหรับตั้งแต่1 ทุ่มไปจนถึง4 ทุ่มนี้สว่างเลยนะคะ ก็เอาไปว่า คลิปของบ้านคุณยายแค้มปิ้งนะคะสำหรับเราถือว่าโอเคนะคะ มาแล้วมีความสุขนะคะ ไม่มีแบบดราม่าอะไรเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีตุ๊กแกอ๊อฟชอบมาก
สนุกสนุกได้เล่นน้ำด้วย
<laughs> และได้เล่นน้ำด้วยน้ำเย็นนะคะ
ก็
ยังไงเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อเรานะ เราก็มาบ่อยๆ
มาให้เห็นหน้าบ่อยหน่อย
<laughs> ช่วงนี้ออฟก็มาเพราะออฟหายไปนานเนาะอย่างที่ว่านะคะ แล้วก็พอช่วงนี้ได้ว่างออฟก็ตามเก็บให้นะคะที่เปิดใหม่ๆนะคะ
อืม
แล้วก็ยังไงก็เจอกันกับเราในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย